โอ้โห
ยืนอย่างคนเลย
ตัวตรงเชีย
เออยืนตัวตรงมาก อยากเล่นอยากเล่นต้องให้เขาเล่นหน่อย พังหมดแล้วลูก ต้องขาลบเอาขาลบเอาขาลบเอาขาลบ
อือหือ อือหือ
ถ่ายคลิปน้องอยู่อย่าบังเลย
อ้าวไม่รู้
<laughs> ฟิวฟิวฟิว นี่เป็นไงล่ะโอ้ยยืนเก่งด้วย
ของป้าแหม่ม
ขอพี่แหม่มมานะคะ นี่เป็นไงล่ะโอ
โอ้โห
้น่ารักจัง นี่หนูยืนเก่งไหม ติดตะขาพี่กุ้งไปหมดเลย
อือหือ ดีจะตายอ่ะ
เอาติดปากแล้วป่ะนะอะไร เอาออกให้หน่อยดิ
ไหน
เหมือนอะไรติดปากอย่าให้เขากิน
ไหน อะไรติดปาก
เหมือนเห็นนะไม่แน่ใจ
โอเค
โอเคไม่มีไม่มี
ไม่มี
นี่เป็นไงล่ะท่ายืนโอ้โหไม่ธรรมดาเอ้า นี่
อืม หัวแตก
ติดตะขาพี่กุ้งว่ะ
หัวแตก
ติดตะขาพี่กุ้ง ยืนนานนะเดี๋ยวนี้ ยืนนาน ไอ้ ได้ของเล่นใหม่ ไม่ธรรมดา <laughs> อยากเล่นได้ของเล่นใหม่ โอ้โห โอ้โหเป็นไงล่ะ รู้จักหนูน้อยไป นี่หนูยืนอย่างโคนเลย <laughs> ไม่ได้เลยนะ
ไม่ให้เล่นแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ยังจะเล่นอีก
ของใหม่ไงของใหม่ ของใหม่ของใหม่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ พอแล้วไหมคะ พอแล้วไหมคะ
มีติดฟันไหมนะ
พลิกพลิกพลิกพอแล้วนะ คนถ่ายค่ะหน้าอ้วนใช่